กุลหรือว่าน้องนนชานนท์นั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยพับ plan บินไปแดนมังกรก่อน เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิด
อืม
เจอพิษโควิดเล่นงาน แต่ เอฟ ซี จ๋าไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ เพราะว่าหนุ่มนนกุลเนี่ยเขามีผลงานให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอดอยู่แล้ว นี่ล่าสุดค่ะเขาไปงานบวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่ ที่โคจรมาประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างพี่แอฟทักษอรนะคุณผู้ชม
โอ้ ค่ะ
ซึ่งหนุ่มนนกุลนะคะเขาก็บอกว่าปีนี้เนี่ยนะรับงานแสดงที่ไทยแบบจุกๆถึงสี่เรื่อง
อืม
คือดูให้หายคิดถึงกันไปเลย ส่วนความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับพี่แอฟเป็นครั้งแรก เจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าพี่แอฟเนี่ยเป็นนางเอกที่ตัวเขาเองชื่นชอบ แล้วก็ยังไม่ทันได้เริ่มเข้าฉากด้วยกัน เจ้าตัวก็ออกอาการเขินซะแล้วคุณผู้ชมเขินแค่ไหนไปฟังเสียงน้องนนท์กันค่ะ
พี่แอฟเป็นคนที่สวยน่ารักมากๆครับ แล้วเรารู้สึกว่าเอ่อ happy ที่ได้ทำงานกับพี่แอฟเนาะเพราะเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ต้องเราไม่ต้องห่วงอะไรเยอะอะเป็นผู้หญิงที่น่ารักครับ มีครับมี ก็ก็ก็หวังว่าจะรอติดตามกันก็ตอนเวิร์กช็อปก็มีเขินๆบ้างครับ
อ่าส่วนนักแสดงคนนี้นะคะจะบทบาทไหนก็เรียกว่าผ่านมาหมดแล้วจริงๆนะจ๊ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่พี่ก้องสหรัฐนะคะ ซึ่งพี่ก้องเนี่ยร่วมแสดงซีรีส์เรื่องนี้กับน้องนนกุลด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่ที่ต้องว้าวก็เป็นเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการหวนคืนงานแสดงในรอบ หก ปีของพี่ก้องกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยงดรับงานแสดงเนื่องจากกระทบกับสุขภาพ ซึ่งเป็นผลหลังจากที่โหมทำงานมาเป็นเวลาหลายปีนั่นเอง เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ก้องกันหน่อยค่ะ
ผมทั้งเล่นคอนเสิร์ตทั้งถ่ายรายการเป็น
ตอนนี้พี่ก้องก็
ก็โรอยู่นะ
กรรมการเป็นโค้ชเป็นอะไรคือ
อืมก็หนัก
เดือนนึงมันก็ทำงาน ยี่สิบกว่าวันแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็อันไหนที่เพลาได้ก็เพลาหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยเกินไปบางทีก็ พักผ่อนน้อยเราก็นอนน้อยมันก็เรื่อง ความสดใสความจำถ่ายละครเสร็จห้าทุ่มเล่นดนตรีอะไรเงี้ย พอไปถึงตอนเล่นดนตรีมันคือมันหมดแล้วไงมันก็ อะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบเพลาๆงานแสดงลงบ้าง
ปรับ balance ชีวิตได้ดีขึ้นหรือยังครับพี่ก้อง
ก็ดีขึ้นแล้วก็เออก็ก็เลยก็เลยมารับอย่างนี้ได้
อ่าไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะยังไงก็ได้เห็นผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ของพี่ก้องอย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้ใครคิดถึงก็เปิดหน้าจอทีวีดูได้เลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ พระเอกมาดอบอุ่นแบบนี้แบบมันอยู่ในใจเสมอแล้วนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ